สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยนึ่งปลาเนาะจ้ะ นี่ เชฟอ้วนได้ซื้อปลากดมา ป้าอ้อยก็นึ่งนะจ๊ะ ตอนหมักป้าอ้อยบ่ได้หมักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กับตอนเฮ็ดปลาเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็หมักธรรมดานี่แหละ ใส่เกลือ ชูรส แค่นั้นนะจ๊ะ เอามาหมักเนาะจ้ะเนาะ ผักของเราก็จะมีมะเขือแล้วก็กะหล่ำปลีเนาะจ้ะเนาะ ส่วนข้างล่างป้าอ้อยจะเอาไอ้ใบตองนะจ๊ะ นี่ใบตอง เอาใบตองรองเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะ รองนึ่ง ถ้าเราเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดรอง แล้วมันจะแบบหอมเนาะจ้ะเนาะ มันจะบ่คาวเนาะจ้ะ ส่วนน้ำที่อยู่บนไหล เอ้ย <laughs> เว้าลิ้นรัวล่ะป้าอ้อย ส่วนน้ำที่อยู่บนใบตองเนาะจ้ะ มันก็จะบ่ไหลลงไปข้างล่างเนาะจ้ะ เพราะว่าป้าอ้อยจะเอาน้ำมันมาเฮ็ดน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันไม่ไหลหมด ป้าอ้อยก็จะเอาน้ำมาทำแจ่วเนาะจ้ะ แจ่วป้าอ้อยก็จะใส่พริกป่น ชูรส น้ำปลา มะนาวเฉยๆนี่แหละจ้ะ แต่ว่าจะเพิ่มน้ำของปลาตรงนี้เนาะจ้ะ เนี่ย มันจะมีน้ำปลาตรงนี้นะจ๊ะ ที่จะเอามาเติมให้มันนัวนะจ๊ะ เพราะมันเป็นน้ำหมักของปลา มันจะบ่คาวดอกจ้ะ เพราะว่าป้าอ้อยจะเฮ็ดประจำเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะอาจเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าอาจจะบ่ถ่ายยาวเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปจ้า จ้า เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ว่ามันใกล้สุกยัง ว้าว นี่เนาะจ้าเนาะ น้ำปลาเฮาก็สุกแบบนี้แหละเนาะจ้ะ ปลาเฮาก็สุกแบบนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ รออีกสักหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ ให้มันสุกดีๆ สุกคักๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ อีกสักแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้เชฟอ้วนตำน้ำพริก นี่จ้ะ ปลา ผักเราสุกแล้ว ปลาเราก็สุกแล้ว แต่ป้าอ้อยจะให้มันสุกดีๆก่อนเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่เนาะจ้ะปลาเราก็สุกเรียบร้อย สุกคักแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะปิดแก๊สแล้วก็จะให้เชฟอ้วนตำแจ่วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว ปิดก่อน สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวป้าอ้อยก็ จะเอาน้ำต้มปลา นี่น้ำต้มปลาอันนี้เนาะจ๊ะเนาะนี่ขาวๆพวกเนี้ยให้เชฟอ้วน ตำแจ่วเนาะจ้า นี่จ้ะเชฟอ้วนจะตำแจ่วแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกป่นนะจ้ะเชฟอ้วนได้เอาใส่ไปนะจ๊ะ <laughs> ยิ้มแฉ่งเลย ป้าอ้อยถ่ายไกลมากเลยนะนี่ให้เบิ่งแบบชัดๆแจ่มๆเลยนะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งหน้าคนตำ <laughs> ห้องป้าอ้อยก็จะรกๆแหน่เด้อจ้ะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะจ๊ะโต๊ะทำงานเชฟอ้วน
ชอบนะ
เชฟอ้วนแซ่บ นี่นะจ๊ะเชฟอ้วนก็ได้ตำเสร็จแล้วอันนี้เขาจะบ่ตำละเอียดเนาะจ้ะจะตำแค่จะตำพอหยาบๆแล้วเราก็ใส่กับน้ำต้ม ที่นึ่งปลานะจ๊ะที่ป้าอ้อยบอกว่าจะเอาน้ำมันไว้ถ้าตำแจ่วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเชฟอ้วนก็จะปรุงรส
น้ำปลาร้า
เชฟอ้วนก็จะปรุงน้ำปลาร้าใส่นะจ๊ะ เมื่อกี้นี่ป้าอ้อยจับกล้องบ่ทัน พาจะไปหยิบน้ำปลาร้าให้เพิ่น เพิ่นใส่ชูรสแล้วเนาะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าขวดนี้เขาเจ้าต้มสุกแล้วเนาะจ้ะป้าอ้อยก็จะกินได้บ่คัน ป้าอ้อยเป็นผื่น ขึ้นโตเป็นอาทิตย์อะจ้ะป้าอ้อยกินยาแก้แพ้ บ่รู้ว่า แพ้อิหยัง แต่ป้าอ้อยมื้อก่อนที่จะกินป้าอ้อยกินส้มตำเนาะจ้ะใส่ปูหลายสงสัยจะกินปูหลายโพด น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลา นี่นะจ๊ะเนาะ เชฟอ้วน ยิ้มหน่อย <laughs> ฉากหลังก็จะรกๆหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่นึ่งปลากดใหญ่เฮา น้ำจิ้มแซ่บๆจากเชฟอ้วนนะจ๊ะ ถ้วยน้ำจิ้มสวยๆที่พี่สาวใจดีส่งมาให้ก็มีนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยจับใบใดได้ ป้าอ้อยก็ใช้ใบนั้นเนาะจ๊ะ เลยบ่ได้เอามาใส่เลย ถ้วยน้ำจิ้มสวยๆ เชฟอ้วนจบคลิปให้หน่อย ถือจานปลาขึ้นมา จบคลิปให้หน่อย นี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้วนกับเชฟ <laughs> ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนด้วยนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเพิ่นจัดระเบียบ <laughs> ป้าอ้อยจับใส่จานบ่สวย เพิ่นก็จับใส่เองนะ เอ้ย ปรากฏว่าปลากดตัวใหญ่เนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ FC ทุกคน มากินกับป้าอ้อยกับเชฟอ้วนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนนะจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย